มาตรวจ ความร้อนของ เกาะพะงันนะคะ ไม่ลงคลิปนานเลยนะคะน่าถ้าเข้า4 เดือนแล้วเราทดสอบดูว่าเขาจะถอดโฆษณาหรือเปล่าเนาะ ก็ บ้าน ร้างนะคะ บ้านรกร้างมากมากบ้านคือบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่แต่ความรกไม่มีนะ เราก็ทำให้ มันสะอาดเหมือนเดิมร่มรื่นเหมือนเก่าแหละแต่ไม่มีคนอยู่นะ บ้าน เจ้าหน้าที่อสม.นัดว่าจะมาหาที่บ้านนะยังมาไม่ถึงเลย นัด 9:30 น.อาจจะไปแวะที่อื่นอยู่หรือไงก็ไม่รู้ เกี่ยวกับเรื่อง วัคซีนนะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ตัวไหนมาเราก็ฉีดเลยนะคะ ขมิ้นชัน2ต้นนั้นออก แล้วนะ เราไม่ได้เอาหัวมันขึ้นเนาะพอมีฝนปุ๊บ มันก็ จะงอกขึ้นมาทันทีเลยแตกหน่อ ทอดยอด เพราะว่ามันเป็นต้นใบเลี้ยงเดี่ยวเนาะ อันนี้คือต้นของขมิ้นชัน ใบนี้นะคะ ต้นนี้ก็เริ่มแตกหน่อมา นิดๆนี่คือขมิ้นชัน นี่ก็ขมิ้นชันเหมือนกัน แล้วก็มี แรงปะทะของต้นไผ่ลวก กระถินก็มีที่นี่ พอฝนตกก็จะมี ใบไม้ที่ออกทอดยอดกันใหม่ๆเนาะแล้วก็ช่วงนี้เป็นฤดู ของดอก พุทธรักษานะ กำลังหอมแล้วก็วันนี้มี ต้นของ ดอกอเมซอนนะมันเป็นเหมือนกับตัว พยากรณ์อากาศ พอมันออกดอกปุ๊บ ฝนก็จะตก ภายในวันสองวันเลยแหละ อันนี้บ้านเราก็ คือปลูกต้นไม้แซมไว้เรื่อยๆนะ ก็จะมีพวก เครือของทองดอกทองพันช่างหรืออะไรไม่แน่ใจนะ ไม่น่าจะใช่ แล้วก็ อันนี้คือ ว่าน มหา อะไรเนาะจำชื่อไม่ได้แล้วจักรพรรดิแล้วก็ จะมีรวมๆกันอยู่ในนี้นะ ก็จะมีว่านชักมดลูกด้วยนะอยู่ในนี้หัวใหญ่มากเลยแหละ ก็ปลูกไปเรื่อยๆเสียบมันไว้ไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกทำให้มันมี อะไรอยู่ในกระถางบ้างเนาะเดี๋ยวจะใช้ พลั่วตักดินที่เขาดึงขึ้นมา เอาขึ้นมาอยู่ ไว้จากข้างบน ที่เขา เทศบาลเขามาทำไว้ให้เราเนาะ เทศบาลมาทำไว้นี่น้ำก็ไหล มาจากที่ร้านอาหารนะ แล้วก็ เป็นแบบนี้ เห็นไหม ตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่กีดขวาง อันนี้ก็เป็นคอมมอนบังกะโล เห็นไหมว่าน้ำที่มันไหลซึมลงมาในนี้ก็คือน้ำที่เป็นน้ำจากร้านอาหาร ไหลมาเรื่อยๆอยู่นะ นี่คือ ทางน้ำที่ไหลลงมา จากช่องนี้นะคะมองเห็นไหม ท่อมันอยู่ตรงนี้